สวัสดีครับ ผมเห็นที่ประเทศไทยในขณะนี้นะครับมีการซื้อเครื่องตรวจจับออกซิเจนปลายนิ้วมาใช้นะครับหรือบางท่านมีสมาร์ทวอชนะครับก็สามารถที่จะตรวจได้เช่นกันนะฮะวันนี้ผมจะมาอธิบายว่าเราตรวจตรงนี้เนี่ยค่าต่างๆที่ได้มันหมายความว่าอะไรนะครับแล้วก็ มีหลักการการดูยังไงตัวเลขตัวไหนที่ต้องเป็นห่วงและถ้าเกิดว่ามันได้ตัวเลขที่ผิดปกติไปเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวรนะครับเป็นอาจารย์แพทย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับเครื่องตรวจออกซิเจนปลายนิ้วหรือที่เราเรียกว่า pulse oximetry นะครับขั้นแรกที่ท่านจะต้องรู้ก็คือควรจะตรวจบริเวณ มือหรือนิ้วนะฮะนิ้วที่ท่านไม่ได้ทาเล็บไว้นะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ค่าที่ได้เนี่ยผิดเพี้ยนไปนะครับโดยตัวเครื่องเนี่ยหลักการทำงานของมันก็คือตัวมันจะปล่อยแสงออกมานะครับไปกระทบกับเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดฝอยของท่านนะครับที่ปลายนิ้วนะฮะแล้วมันก็จะวัดแสงสะท้อนที่ได้กลับมานะครับแสงสะท้อนเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่ามันมีออกซิเจนในร่างกายเยอะน้อยแค่ไหนนะครับในเส้นเลือดนั้นนะฮะเอ่อเพราะว่าเลือดที่ออกที่ที่เราได้แสงสะท้อนกลับมาเนี่ย ถ้ามีออกซิเจนมากกับน้อยเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในแง่ของความถี่ของแสงที่ที่เรา สะท้อนกลับมาให้เครื่องวัดได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆนะครับแต่ก็จะมีภาวะอย่างอื่นที่ถ้าเรียนแพทย์ก็จะทราบกันที่มันจะทำให้ผลตัวนี้ผิดเพี้ยนไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเกิด อยู่ในสถานการณ์ไฟไหม้แล้วดมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปเนี่ยเลือดมันก็จะสีผิดเพี้ยนไปได้นะครับอาจจะแดงเกินปกติแต่ว่ามันไม่ไม่แล้วเราวัดค่าออกซิเจนออกมาได้ สูงเกินปกติอันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเป็นเป็นข้อยกเว้นบางอย่างนะฮะแต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้นะครับ อันที่สองก็คือว่า เราจำเป็นจะต้องวัดบริเวณนิ้วที่มีอุณหภูมิอุ่นถ้ามือเย็นเนี่ยบางทีค่ามันจะต่ำลงได้นะครับ แล้วค่าที่เราวัดได้ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะต่ำกว่านั้นได้นะครับเช่นอาจจะ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าว่า เก้าสิบสี่ หรือต่ำกว่านั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดปกตินะครับก็จะต้องไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะเล่าเพิ่มนะครับ กรณีที่ท่านใช้เครื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนคลาดเคลื่อนได้บ้างนะครับบวกลบสักประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เครื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านที่วัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยมันไม่มีใครที่สามารถจะได้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มในเลือดได้นะฮะยกเว้นว่าท่านใช้ออกซิเจนอยู่ดมออกซิเจนอยู่อันนี้จะอาจจะมีโอกาสได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเครื่องมันวัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาเนี่ยมันหมายความว่าอะไรส่วนใหญ่จะหมายความว่าเครื่องนั้นมันคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับดังนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ถ้าท่านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องน่าห่วงแต่อย่างใดนะครับอาจจะเป็นแค่การบวกลบนิดหน่อยของเครื่องนะครับ อ่ะทีนี้ ถามว่าทำไมมันถึงไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อาจจะต้องอธิบายทางหลักการแพทย์ เพิ่มนิดนึงนะครับแต่ว่า ยังไงดี คือสำหรับกรณีที่เป็นแพทย์นะฮะหรือว่าเป็นนิสิตแพทย์นักศึกษาแพทย์นะครับที่ต้องการทราบตรงนี้เนี่ยผมจะอธิบายเป็นภาษาทางการแพทย์นิดหน่อยนะครับสำหรับท่านอื่นเนี่ยก็ฟังผ่านๆไปแล้วกันนะครับ คือปกติเนี่ยระบบไหลเวียนเลือดของปอดเนี่ยมี สอง ระบบด้วยกันนะครับ ระบบแรกก็คือ bronchial artery systems นะครับกับระบบที่ สอง คือ pulmonary system นะครับ pulmonary circulation กับสองกับ bronchial system เนี่ยมันเชื่อมกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละระบบกันเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมจะพูดต่อไปแล้วทำให้เราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนก็คือมันมีการปนกันระหว่างเลือดแดงและเลือดดำและและเลือดแดงเลือดดำที่มันปนกันเนี่ยส่งไปสู่หัวใจห้องซ้ายนะครับ แล้วก็เวลาที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้มันจะทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถทำมาออกซิเจนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเลือดแดงจาก bronchial arteries ที่ออกจากตัว aorta เนี่ยไปเลี้ยงบริเวณหลอดลมใหญ่ๆก่อนนะครับ แล้วก็จึงกระจายไปบริเวณหลอดลมเล็กๆนะฮะ จากนั้นมันจะกลายเป็น bronchial veins นะครับ ซึ่ง bronchial veins ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันถูกใช้ไปแล้วในการเลี้ยงตัวเนื้อปอดนะครับ และไอ้เลือดจาก bronchial veins ตัวนี้นี่แหละ นะฮะ ส่วนหนึ่งนะครับ มันจะกลับเข้าสู่ทาง right atrium นะฮะ ทางซ้ายกับทางขวานี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ทางขวาเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ระบบที่เรียกว่า azygos vein นะครับ ถ้าระบบทางซ้ายเนี่ยจะไป hemiazygos vein นะครับ ตรงนี้จะเข้าสู่ตัว right atrium นะครับในที่สุด ซึ่งอันนี้เป็นเป็นกรณีปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเลือดดำที่มันควรจะไปทาง right atrium แล้วก็ไปฟอกฟอกเลือดให้เกิดออกซิเจนตามมาตามตามหลังนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องมีปัญหาอะไร แต่ตัวที่มันมีปัญหาก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสามใน สี่ ของเลือดจาก bronchial artery ที่กลายไปเป็น bronchial vein เนี่ยสามใน สี่ ของมันเนี่ยจะถูกส่งผ่านระบบ azygos vein กับ hemiazygos vein เท่านั้นนะครับหนึ่งใน สาม หรือบางทีอาจจะ หนึ่ง ใน สี่ เนี่ย จะมี shunting นะครับส่งเข้าไปสู่ pulmonary circulation โดยตรงคือส่งเข้าไปสู่ pulmonary veins นะครับซึ่ง pulmonary veins ตัวนี้มันเป็นเลือดแดงนะฮะอันนี้เป็นข้อยกเว้นที่ pulmonary arteries เนี่ย มันเป็นเลือดดำแต่ pulmonary veins มันเป็นเลือดแดงตรงข้ามกันตรงนี้นะครับ การที่มันส่งเอา deoxygenated blood นะครับจากตัว bronchial veins ที่ shunt ไปในในของ bron ในของ pulmonary veins ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ left atrium ของเราเนี่ยไม่ได้ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ อันนี้มันเป็นสาเหตุที่ถ้าเกิดว่าคนไหนโดนอาจารย์ถามเรื่องนี้เราตอบแบบนี้ไปนะฮะก็ก็สาสามารถที่จะ ทำความเข้าใจได้ว่าทำไมเราถึงไม่ได้ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะฮะเวลาที่เราตรวจ pulse oximetry นะฮะโอเค ตรงนี้ผ่านไปอธิบายยาวไปหน่อยนะครับ ในกรณีของโควิดเนี่ยเราต้องการเอาตัวออกซิเจนปลายนิ้วมาตรวจ เพื่อว่าเราต้องการ ดูภาวะที่คนไข้มีออกซิเจนต่ำนะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์มากยังไงในกรณีที่เป็นโควิด โควิดเนี่ยจะมีภาวะอันนึงซึ่งท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ เรียกว่า happy hypoxia นะครับ happy เนี่ยก็ก็ดูมีความสุขนะครับ hypoxia เนี่ยจริงๆมันเป็นการที่ร่างกายของเราเนี่ยตามเนื้อเยื่อต่างๆขาดออกซิเจนนะครับ มันหมายความว่าอะไรคำคำนี้นะครับ คือในโควิดเนี่ยเป็นโรคที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับ คนไข้ที่มีออกซิเจนน่ะต่ำนะครับ ต่ำแต่ก็ยังดูว่าตัวเขาเนี่ยปกติดีอยู่ ยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยมากไปกว่าปกติเท่าไหร่ยังดูสบายดี เมื่อเทียบกับโรคอื่นๆเนี่ยมันตรงกันข้ามนะครับ เพราะโรคอื่นๆที่เจอเนี่ยถ้าออกซิเจนต่ำไปขนาดนั้นคนไข้แย่แล้วนะฮะอาการหนักอาจจะมีการเหนื่อยหอบเพิ่มขึ้น แต่โควิดเนี่ยมันมีมีภาวะนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้นะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราเจอกันค่อนข้างจะบ่อยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคนที่ดูแลโควิดบ่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการบอกได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมีอาการด้วยซ้ำไปว่าเออเชื้อมันเริ่มลงปอดแล้วนะ เริ่มมีการอักเสบในปอดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสาเหตุที่เราจะใช้ pulse oximetry ในการตรวจนะครับ ทีนี้สมมุติว่าท่านตรวจแล้วมันได้ค่าต่ำกว่า เก้าสิบสี่ นะครับ เช่นได้ เก้าสิบสาม หรือ เก้าสิบสี่ เป๊ะแล้วมันน้อยเนี่ย ถามว่า เออมันเป็นโควิดหรือยังนะมันลงปอดหรือยัง ขั้นแรกสุดเลยนะครับ ท่านพิจารณาตัวเองก่อนว่าท่านมีอาการหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านไม่มีอาการอะไรเลยสักอย่างแล้วค่าตัวนี้เนี่ยมันต่ำเนี่ย อาจจะไม่ใช่โควิดนะครับ แต่ถ้าท่านที่มีอาการโควิด เช่น มีน้ำมูก มีไอ มีไม่ได้กลิ่น ไม่รับรสท้องเสียอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือเหนื่อยหอบอยู่แล้ว แล้ววัดได้มันต่ำ อันนี้คือต่ำจริงๆ ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ อันนี้คือน่าจะลงปอดแน่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านที่ไม่มีอาการอะไรสักอย่างเลยที่ผมกล่าวมาเนี่ยหรือว่าท่านที่ไม่แน่ใจว่าอาการที่ท่านมีมันใช่โควิดจริงหรือเปล่า เช่นบางท่านเป็นภูมิแพ้นะฮะ ก็อาจจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สงสัยว่านี่คือโควิดหรือเปล่านะครับ ก็เลยตรวจตัว pulse oximetry ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราเจอภาวะแบบนั้นเนี่ย อันแรกที่ท่านจะต้อง ดูก็คือ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าท่านทาเล็บอยู่แล้วท่านตรวจเนี่ยล้างเล็บก่อนเลยแล้วค่อยตรวจใหม่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเพี้ยนได้นะฮะ อันที่สองก็คือว่า ดูว่านิ้วที่ฉันท่านใช้ตรวจเนี่ยมันเย็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามันเย็นเนี่ยเส้นเลือดมันหดตัวนะฮะ เส้นเลือดหดตัวเนี่ยมือมันจะม่วงมันจะอะไรอย่างเงี้ยเวลาตรวจเข้ามาค่ามันจะต่ำได้นะครับ คือท่านเนี่ยเอามือไปแช่น้ำอุ่นให้มือมันอุ่นๆก่อนแล้วตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะได้ค่าเป็นปกติก็ได้นะครับ หรือว่าท่านลองหายใจลึกๆ เข้าออกเข้าออกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วดูว่าตัวเลขตัวนี้มันสูงขึ้นไหมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องดูก็คือว่าเวลาที่เราตรวจค่าตัวนี้เนี่ยมันจะตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจไปด้วยนะครับ ควบคู่ไปกับการตรวจค่าเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับ ในเครื่องบางเครื่องเนี่ยจะมีตัวบอกชี้วัดว่าเราวัดชีพจรได้แค่ไหนนะครับ คือชีพจรเนี่ยจะต้องสม่ำเสมอนะครับ เราจะเห็นเป็นคลื่นขึ้นลงขึ้นลงนะครับ บางบางรุ่นก็จะเป็นเป็นตัวแท่งกราฟขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียวนะครับส่วนบางเครื่องเนี่ยจะเป็นคลื่นนะครับเป็นลักษณะคลื่นเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยขึ้นลงตามลักษณะการเต้นของหัวใจนะครับเราจะต้องจับคลื่นนี้ได้นะครับอย่างชัดเจนนะฮะถ้าคลื่นมันมันมั่วๆรับไม่ได้เนี่ยแปลว่าเอออันนั้นเราอาจจะใส่ไม่ถูกต้องนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนนิ้วหรือว่าเปลี่ยนวิธีใส่อะไรให้มันถูกต้องก่อนนะครับเพราะเราจะต้องการเห็นถ้าเป็นชนิดแท่งกราฟเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงจะต้องเห็นมันขึ้นลงชัดเจนนะครับไม่ใช่ขึ้นหยุดขึ้นลงมั่วๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับอันนั้นแปลว่ามันอาจจะอ่านผลผิดเพราะว่า มันไม่สามารถตรวจจับชีพจรในนิ้วนั้นของท่านได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะนิ้วเย็นหรือว่าบางท่านมีเส้นเลือดที่มีปัญหาของนิ้วนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนนิ้วก่อนนะครับ หรือว่าถ้ากรณีที่เป็นเป็นเส้น curve เป็นเส้นกราฟที่เป็นตัวตัวกราฟสามเหลี่ยมขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะครับอันนี้เนี่ยเราควรจะต้องเห็นมันลักษณะแบบนี้นะครับบางที่มันขึ้นหยักหยักหยักอย่างนั้นน่ะพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอาจจะตรวจจับชีพจรไม่ได้ชัดเจนนะครับดังนั้นค่าที่มันอ่านออกมาได้ก็อาจจะผิดนะครับอันนั้นตรงนี้เป็นคร่าวๆนะครับว่าเออเราจะต้องดูอะไรบ้างในกรณีที่เราตรวจพวกนี้มานะฮะและถ้าเกิดสมมุติว่าท่านเปลี่ยนนิ้วแล้ว เช็ดเล็บแล้วนะครับเช็ดล้างเอาที่เป็นสีทาเล็บออกแล้วนะครับมือของท่านอุ่นแล้วลองเปลี่ยนทุกนิ้วแล้วมันก็ยังต่ำอยู่ดีเก้าสิบสี่อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีอาการอะไรเกี่ยวกับโควิดอันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วท่านอาจจะต้องไปตรวจนะครับเพราะว่าบางครั้งมันต่ำได้จาก สองสาม กรณีด้วยกันนะครับกรณีแรกคือท่านอาจจะมีโรคปอดโดยที่ท่านไม่รู้ตัวอยู่นะครับกรณีที่สองก็คือท่านอาจจะมีการปะปนกันของเส้นเลือดแดงและเส้นเลือดดำในร่างกายนะครับเลือดแดงกับเลือดดำเนี่ยปกติมันแยกจากกันนะครับมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่มันปนกันและการที่มันปนกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็แค่ทำให้ออกซิเจนของท่านเนี่ยอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับแต่ถ้ามันปนกันเยอะกว่านั้นเช่นว่ามีบริเวณต่างๆบางคนมีมีการที่ปนเกิดเส้นเลือดผิดปกติปนกันในปอดใน ตับหรือในอะไรอย่างเงี้ยปนกันมากๆค่าตัวนี้มันจะต่ำลงไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องไปตรวจกับแพทย์ถึงจะรู้ถึงจะรู้นะครับไม่สามารถตรวจได้ด้วยตัวเองแล้วก็ท่านรู้ได้นะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วคือ pulse oximetry นะครับเวลาที่ท่านซื้อมาใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะขั้นแรกก็คือท่านจะต้องแน่ใจก่อนว่า ท่านล้างเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับลองเล็บหลายๆเล็บนะครับลองนิ้วหลายๆนิ้วนะฮะใส่ให้ใส่ให้สุดแล้วก็วัดนะครับเวลาที่เราวัดเนี่ยเราจะต้องเห็นว่า กราฟของการเต้นของหัวใจจะต้องสม่ำเสมอขึ้นลงได้อย่างดีนะครับค่าที่อ่านได้ถึงจะเป็นค่าที่ถูกต้องนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละเครื่องจะมีความคลาดเคลื่อนกันได้นะครับแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าท่าน ได้ค่าตั้งแต่ เก้าสิบสี่ ลงไปนะครับ ให้ท่านลองทำให้มืออุ่นก่อนลองเปลี่ยนนิ้วนะฮะลองหายใจเข้าออกเยอะๆดูก่อนนะครับดูว่ามันดีหรือยังแล้วก็ให้มั่นใจด้วยว่า คลื่นกราฟที่เราตรวจเนี่ยมันมันโอเคนะครับคลื่นกราฟของหัวใจที่เราได้มาจากไอตัวเครื่องตัวนี้นะครับให้มันสม่ำเสมอก่อนนะครับ ทีนี้ถ้ามันผิดปกติ คือ เก้าสิบสี่ ลงไปนะครับแล้วท่านมีอาการของโควิดที่บอกไปอันนั้นคือมันน่าจะลงปอดแน่นอนนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีอาการอะไรของโควิดเลยอย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับมันอาจจะไม่ใช่โควิดแต่อาจจะเป็นโรคชนิดอื่นที่ท่านจำเป็นจะต้องไปตรวจกับแพทย์ภายหลังนะครับอาจจะเป็นโรคของทางด้านของหัวใจหรือโรคของการที่มีการปะปนกันระหว่างเลือดแดงและเลือดดำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ ถ้าท่านไม่มีอาการอะไรตรงนั้นจริงๆไม่ต้องรีบไปตรวจนะครับรอให้ทุกๆอย่างสถานการณ์มันปลอดภัยแล้วค่อยไปตรวจทีหลังก็ยังทันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มี pulse oximetry หรือเครื่องตรวจออกซิเจนปลายนิ้วนะฮะใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับ